สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูแคร์และ
ครูกิ๊กค่ะ
ค่ะครูแคร์และครูกิ๊กจะพาเด็กๆมาทำการทดลอง
วิทยาศาสตร์แสนสนุก
ค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุกในวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองเรื่อง
การถ่ายน้ำค่ะ
เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าการถ่ายน้ำมีวิธีการทดลองอย่างไร
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทดลองกันก่อนนะคะเด็กๆ ได้แก่
1. ทิชชู่ค่ะ
สีผสมอาหารค่ะ
น้ำเปล่าค่ะ
แก้วค่ะ
และหลอดหยดค่ะ
จากนั้นเราจะมาทำการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะหยดสีผสมอาหารลงในแก้วค่ะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ
จากนั้นเราจะนำกระดาษทิชชู่ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาพับเป็นรูปแบบนี้ค่ะ
2 ชิ้นนะคะเด็กๆ
และจากนั้นนะคะ เราจะนำกระดาษทิชชู่ที่เราพับเตรียมไว้นำลงลำจุ่มลงไปนะคะ ให้ปลายกระดาษทิชชู่จุ่มลงไปถึงก้นแก้วทั้งสองใบนะคะเด็กๆ
ค่ะ และกระดาษทิชชู่อีกชิ้นนะคะ เราก็ทำเช่นเดิมกับครั้งเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนมาแก้วนี้ค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆ จากการที่เรานำกระดาษทิชชู่จุ่มลงไป เกิดการถ่ายเทของน้ำผ่านกระดาษทิชชู่ เรามาช่วยกันสังเกตนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการทดลองนี้ค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าตอนนี้กระดาษทิชชู่ดูดน้ำขึ้นมาแล้วค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้สีกำลังถ่ายเทขึ้นมาจากแก้วน้ำใบนี้ และกำลังจะถ่ายเทลงมาถึงแก้วใบกลางนะคะ
ค่ะ ทั้งสองสีเลยนะคะ ตอนนี้อย่างเช่น น้ำสีส้ม กระดาษทิชชู่ได้ดูดซับน้ำค่ะ ขึ้นมาถึงตรงกลางแล้ว สีน้ำเงินก็เช่นกันค่ะ ค่ะ เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ กระดาษทิชชู่ก็จะเกิดการดูดซับน้ำและเกิดการถ่ายน้ำขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ
โอ้โห คุณครูแค่ เกิดอะไรขึ้นกับกระดาษทิชชู่และน้ำในแก้วทั้งสองใบล่ะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ กระดาษทิชชู่ดูดซับน้ำ ซึ่งกระดาษทิชชู่จะเป็นการถ่ายน้ำนะคะ จากแก้วใบหนึ่งไปอยู่แก้วอีกใบหนึ่งค่ะ ดูสังเกตดูสีนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ สองสีผสมกันอยู่แก้วกลางแล้วค่ะ
กลายเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
เอ๊ แล้วเด็กๆล่ะคะทำการทดลองที่บ้าน เกิดปฏิกิริยาของสีเปลี่ยนแปลงเป็นสีอะไรคะ เด็กๆ
ลองไปทดลองกันดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการถ่ายน้ำสนุกกันไหมคะ คุณครูแคร์คะแล้วการทดลองที่ผ่านมานี้ การถ่ายน้ำจากแก้วอีกใบหนึ่งสู่แก้วอีกใบหนึ่งเดินทางได้ยังไงคะ
นั่นก็คือกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ เพราะกระดาษทิชชู่จะเป็นการนำพาน้ำจากแก้วอีกใบหนึ่งสู่แก้วอีกใบหนึ่ง
ค่ะแล้วนอกจากกระดาษทิชชู่แล้วเราสามารถใช้กระดาษชนิดอื่นได้ไหมคะคุณครูแคร์
เราต้องไปทดลองกันแล้วล่ะค่ะเด็กๆ เด็กๆลองไปทดลองที่บ้านดูนะคะว่าเราสามารถใช้กระดาษชนิดอื่นได้หรือไม่
ใช่แล้วค่ะแล้วถ้าเด็กๆทำการทดลองที่บ้านเด็กๆอย่าลืมถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
ค่ะ และในวันนี้ครูแคร์และครูกิ๊กก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย